รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เสียงรถไฟ อุบลมันดังถึงกระช่าง ถึงกระช่างไม่ถึงกระช่าง เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงหวูดรถไฟ
อ๋อ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีมาเยี่ยมเคสหนึ่งซึ่งเป็นผู้ป่วยนะครับ เรื่องราวต่างเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้น่าสงสารและน่าเวทนายิ่งนัก เราจึงเดินทางมาให้กำลังใจกับครอบครัวของเขาครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไปครับ
ใครจะคิดว่าในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งในชุมชนลับแลจะเต็มไปด้วยคนป่วย
ตอนอยู่เยอะทั้งหมดก็7คนครับย้อนหลังหน่อยเหลืออยู่5คนครับ อีก2คนเสียชีวิตแล้ว
คุณอนุชาเป็นสามีของคุณวาสนา เดิมทีทั้งคู่ช่วยกันดูแลสมาชิกในบ้านที่ค่อยๆทยอยล้มป่วยเริ่มจากคุณพ่อของคุณวาสนาป่วยเป็นมะเร็งแล้วเสียไป พี่สาวคนโตเส้นเลือดในสมองแตกเสียไปเมื่อปีที่แล้วส่วนคุณแม่เป็นความดันแล้วมาล้มป่วยเสียไปเมื่อต้นปีเหลือพี่ชายที่เคยล้มเลือดคั่งในสมองต้องผ่ากะโหลกออกไปซีกหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวความโชคร้ายไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณอนุชาอีกด้วย
แฟนก็จะเริ่มเป็น อาการเริ่มเต้านมปวดมากๆไม่ไหวแล้วก็เลยให้ผมพาไปหาหมอ หมอได้บอกว่าคุณเป็นมะเร็ง ต้องตัดออก ส่วนลูกสาวต่อมซีนน้ำเหลืองเนาะคุณหมอบอกว่าให้ยามากินดูก่อนแต่ถ้ากินแล้วไม่หายก็จะเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองอันนี้ก็เราฟังผลเหมือนกัน ส่วนลูกชายพิการมือตั้งแต่กำเนิดครับตั้งแต่คลอดมาเลยครับ
เหลือเพียงคุณอนุชาที่ทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายขนมจีนแบกภาระเลี้ยงดูทั้งครอบครัว ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอีก เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเดินทางไปให้กำลังใจพวกเขากันครับ โฮปประกายแสงแห่งความหวัง วันนี้เดินทางมาที่ชุมชนลับแลเพื่อมาให้กำลังใจครอบครัวที่โชคร้าย สมาชิกค่อยๆทยอยล้มป่วยเสียชีวิต ตอนนี้เหลือเพียงคุณอนุชาคนเดียวที่เป็นเขยทำงานเลี้ยงดูสมาชิกที่เหลือในครอบครัว เราไปให้กำลังใจพวกเขาพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ มาไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีใจจังเลย
นี่อยู่กันกี่คนเนี่ย
อยู่ทั้งหมด5 คนครับ ก็เหลืออ้าย
พี่แล้วก็ลูกค่ะ
แดงแล้วก็ลูก 2 คนครับ
อ๋อลูกสองคน
ลูกนะครับป่วยฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะมาเดี๋ยวเราคุยกันหน่อย
ซึ่งตอนนี้สภาพบ้านที่เราเห็นอยู่นี้ก็ทรุดโทรมผุพัง และอาจจะถูกยึดคืนเนื่องจากค้างค่าเช่าอีกด้วย เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวทั้งหมด และมาให้กำลังใจพวกเขากันครับ
คุณอนุชาลอง เรียงลำดับของสมาชิกในบ้านและที่ป่วยเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
พ่อเสียก่อนครับ แล้วก็มาไล่ลำดับลงมาก็จะเป็น พี่สาว แล้วก็
แม่ของค่ะ
แม่เสียไป
อ๋อคุณแม่
ค่ะ
จาก
วาสนา
ก็คือเป็นอะไรฮะ
ค่ะใช่ เป็น
ติดเชื้อ
ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
สายเลือด แล้วคนที่เป็นมะเร็งนะตอนเนี้ย
หนู
ที่มีเรา
ค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวยังนี่อยู่
รอผลสแกนอยู่
ค่ะค่ะ
แล้วคนนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยคือพี่ชาย
คนนี้คือพี่ชายคน
ก็ ป่วย
ก็ป่วยก็
แล้วลูกชายก็พิการ
ล้ม ค่ะพิการตั้งแต่กำเนิด
แขน ตรงนี้เลยขาดตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วครอบครัวนี้ รายได้หลักๆนี่มาจากไหน
มาจากผมครับ
ก็แฟ
ผมว่าหารับจ้างทั่วไปอะครับ
น
นี่เขาเป็นลูกเขยนะ
ลูกเขย
ครับ
ไม่
ค่ะ
ลูกเขย
ได้อะไรกับ
ค่ะ
ไม่ได้มีเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่ก็เป็น
กับครอบครัว
ค่ะ
ลูกเขยและเป็นคนที่หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนี้
นี้แต่ได้ โอ้โห
ค่ะ
ครับ ทิ้งไม่ได้เลยครับครอบครัวนี้ตั้งแต่เข้ามาอยู่ ไม่มีใครเลยนะครับผมดูแล้ว
คุณวาสนาคิดว่าตัวเองโชคดีไม่มีสามีอย่างนี้
ค่ะ โชคดี เพราะว่าเขาก็ไม่เคยทิ้งไปไหน
ถึงแม้จะทุกข์จะสุขเขาก็อยู่กับเรามาตลอด ใช่ไหมครับ
เราวางแผนอนาคตไว้ยังไงกันสองคน
เพียงพอไหมรายได้เพียงพอกับรายจ่ายไหม
ไม่พอ
ไม่พอใช้จ่ายครับ
ถ้าเกิดสู้ได้ก็จะไปทำงาน
คุณวาสนาเองก็จะไปหางานทำเพื่อหารายได้มาช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ ให้ลูกค่ะ
บ้านจะโดนยึดด้วยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเพราะว่าพี่สาวนะไม่เคยได้ไปจ่ายเงินเขาเลย
แสนกว่าบาท
เพราะเราต้องไปจ่ายทุกปีใช่ไหม
ต้องไปจ่ายทุกปี
ครับ
แต่ที่เราไปจ่ายมาตั้งปี39
หรือไม่
ครับ
ค่ะ
แล้วมีความหวังอะไรกับลูกสาวกับลูกชายไหม
ค่ะ เขาก็เรียนเก่งนะ
เรียนเก่งใช่ไหมเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็หวังอนาคตต่อไปเขาน่าจะพึ่งพาเขาได้
ค่ะ
นี่คือพลังแห่งความรักของคนที่เป็นพ่อแม่ และเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ครอบครัวฝ่าวิกฤตมาได้ถึงทุกวันนี้
พี่ถามนุ้นหน่อยนะว่าเป็นไงบ้างมีความภาคภูมิใจกับคุณพ่อคุณแม่
หวง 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 หวงคอยสนับสนุนแล้วก็ support เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนอะไรก็แล้วแต่ค่ะแบบพยายามหาไม่ให้ขาดเลย
แล้วอนาคตเราวางไว้ยังไงเกี่ยวกับตัวเรา
หวง หวง ก็ตั้งใจจะเรียนให้มันจบชั้นม.6 แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีค่ะ
ห่วงแม่ไหมห่วงแม่ไหมลูก
หวงก็ห่วงทั้งสองคนเลยค่ะ
โอ้โห
หวง
สู้ไหมลูก
หวง สู้ค่ะ
สู้นะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคุณบินนะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะมอบเงิน ให้กับครอบครัวคุณอนุชาไว้ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
พร้อมถุงยังชีพ1ถุงนะครับ ให้ไว้เป็นกำลังใจนะครับ
ถ้าผมเป็นคุณอนุชาผมยังไม่รู้ว่าเฮ้ยผมจะทำอย่างนี้ได้ไหม มันรับผิดชอบทั้งหมดนะไม่ใช่หน้าที่แต่มันเป็นอะไรที่ความรู้สึกจากใจเขาจริงๆที่เขาสามารถที่จะอยากจะช่วยเหลือจริงๆ
จิตใจเขาดีมากนะจิตใจเขาดีมากแต่ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
มีส่วน
ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะ ตัวเองลิขิตให้ครอบครัวนี้เป็นโรคนู้นโรคนี้แต่ถ้าเราสู้กับมันผมคิดว่าชนะแน่นอน
คุณผู้ชมครับกว่า 10 ปีนะครับในการเดินทางของเราสองคนกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราขอขอบคุณที่ทุกท่าน ให้การติดตามและให้กำลังใจเรามาตลอดครับ
เราสัญญานะครับว่าจะมุ่งมั่นเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมต่อไปวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณอนุชา จันทรัพย์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.